เดี๋ยวงวดนี้
งวดนี้เอาดูยี่สิบสี่ตัวก่อนเนาะ
งวดนี้จะให้ดูยี่สิบสี่ตัวเลยนะครับให้ เอฟ ซี ไปดึงเอาเองน้ำ
อ่ะดูยี่สิบสี่ตัวก่อน
แล้วก็ ส่วนของพ่อสนองนี่จะดึงให้ตั้งหักนะครับจะดึงดึงออกมาจากยี่สิบสี่ตัวนะครับ
ครับ เลขชุดเดียวกันนี่แหละแต่ดึงออก
ชุดเดียวกันอยู่อยู่ในยี่สิบสี่ตัวครับแต่ว่าผู้ใด
ครับ
อยากได้ยี่สิบสี่ตัวเนาะบ่แม่นเลขหลายเด้อบ่แม่นเอาเบิดให้ให้ดึงเอาเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเอาเบิดถ้ามันเข้าบนล่างก็บ่ขาดทุนได้เนาะ
แม่ไม่ขาดไม่เข้าตัวเดียวอะไรไม่ขาด
ครับเพราะว่าของของพ่อสนองนี่
มันจะออกตรงเลยอ่ะ
ส่วนมากบ่ได้กลับ ครับบ่ได้กลับนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพ่อสนองครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม สำหรับ งวดที่ผ่านมาเขาจะเล็กวิ่งเนาะ
ครับเขาเลขวิ่งก็เลขยี่สิบสี่ตัวยี่สิบสี่ตัวชุดยี่สิบสี่ตัวก็
เขาจะเล็กวิ่งกันบ่
ครับ แต่เลขมันดึงดึงพิษ
ยี่ ยี่สิบสี่ตัวเขาอีกคือเก่าแต่ว่าพ่อสนองดึงมาให้ผิด
ครับดึงพิษตัว
แต่ตัววิ่งนี่ดึงดึงมาถืออยู่
ดึงถือตัวหนึ่ง
วิ่งไม่เคยพลาดเนาะ
อ่า
ครับ
ครับ
วิ่งไม่พลาด
แต่ ถ้า เอฟ ซี ได้
ครับ
ได้ยี่สิบสี่ตัวนี่
ได้มีโอกาสงวดนี้มีโอกาส
อ่าเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ถืออยู่ แต่ว่า พ่อสนองไม่ได้ดึงออกมาให้เนาะ
ครับครับ
ยี่สิบสี่ตัวไม่ได้ดึงออกมาให้เดี๋ยวงวดนี้
งวดนี้เอาดูยี่สิบสี่ตัวก่อนเนาะ
งวดนี้จะให้ดูยี่สิบสี่ตัวเลยนะครับให้ เอฟ ซี ไปดึงเอาเองน้ำ
อ่ะดูยี่สิบสี่ตัวก่อน
แล้วก็ ส่วนของพ่อสนองนี่จะดึงให้ตั้งหักนะครับจะดึงดึงออกมาจากยี่สิบสี่ตัวนะครับ
ครับ เลขชุดเดียวกันนี่แหละแต่ดึงออก
ชุดเดียวกันอยู่อยู่ในยี่สิบสี่ตัวครับแต่ว่าผู้ใด
ครับ
อยากได้ยี่สิบสี่ตัวเนาะบ่แม่นเลขหลายเด้อบ่แม่นเอาเบิดให้ให้ดึงเอาเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเอาเบิดถ้ามันเข้าบนล่างก็บ่ขาดทุนได้เนาะ
แม่ไม่ขาดไม่เข้าตัวเดียวอะไรไม่ขาด
ครับเพราะว่าของของพ่อสนองนี่
มันจะออกตรงเลยอ่ะ
ส่วนมากบ่ได้กลับ
ครับ
ครับบ่ได้กลับนะครับ ถ้ายี่สิบสี่ตัวไม่ได้กลับก็
ครับ
ลงทุนเบิดก็ได้บ่ขาดทุน
ไม่ได้ครับ
ครับแต่ว่าแต่ว่าพ่อสนองสิดึงมาให้งวดละ สี่หางหรือว่าห้าหางเนาะ
ครับ
ครับ เอา
อ๋อผมเลยไหม
เอาเอาโชว์โชว์เลยพ่อ
โชว์ยี่สิบสี่ตัวเนาะอ๋อ
ยี่สิบสี่ตัวโชว์เลยครับอ่ะ
ยี่สิบสี่ตัวครับ
นี่
มาดูเลย
เอาเอาไว้ขยับไปอีกหน่อยครับ เออนั่นเลยครับ อ่ะ
ขึ้นนิดนึงพ่อขึ้นนิดนึง
พี่น้อง
โอเค
ครับเอา
ยี่สิบสี่ตัวดูเลยครับ
ให้พี่น้องเบิ้ง
ไม่มีพลาด
ไม่มีพลาด
ครับ
งวดนี้พ่อสนองมั่นใจว่าจะมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ คิดว่าบนล่างมาพร้อมกันนะ
ไม่ต้องกลับด้วย
ครับเลขมันนี้ไม่ต้องกลับเลยครับเลขชุดนี้
อ่ะ
ซื้อตรงๆไปเลย
ครับตีตรงเลย
วันนี้มั่นใจอาจเข้าบนล่าง
ครับ ครับ
ชุดยี่สิบสี่ตัวเต็ม
ครับ
เดี๋ยวชุดคัดออกมาเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพ่อสนองจะคัดให้
ครับ
แต่อยู่ในนี่แหละอยู่ในยี่สิบสี่ตัวนี่แหละ
อยู่ในยี่สิบสี่ตัวเนี่ยครับถ้า
อืม
ครับ
พลิกก็พลิกในยี่สิบสี่ตัวเนี่ยแหละ
<laughs> ตอนพี่พี่
ครับ
ครับ
แม่นดิ
อ่า
ถ้าไม่พลิกก็จะได้หมดเลย
อ่ะ
ครับ
พี่น้องเบิ้งยี่สิบสี่ตัวนี่มักตัวใดนักก็ค่อยคัดเอา
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าลงทุนทั้งหมด ยี่สิบสี่ตัวนี่
ครับ
ถ้ามันมาบนมาล่างนี่จังไดก็บ่ขาดทุน
ไม่ขาด
อ่าเพราะเพราะว่า
ขาดทุนไหม
ไม่ขาดแม่นมาตารางก็ไม่ขาด
อ่า
ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้กลับ
ครับมันไม่ได้กราฟเลขไม่ได้กราฟนะเลขซื้อตรงๆเลยยี่สิบสี่ตัวครับ
อ่า เลขเลข ยี่สิบสี่ตัวนี่ตรงๆ
ครับ
เดี๋ยวพอถือนิ่งๆให้พี่น้องไล่เบิ่งหน่อยหนึ่ง
อ่าดู
เดี๋ยวผมสิอ่านไว้ๆยี่สิบสี่ตัว
ครับ
ห้าสองหกแปด แปดสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสามสองสี่แปดหกสี่แปดศูนย์เก้าหกหนึ่งสองสองแปดสี่สี่หกศูนย์เจ็ดหกเก้าสองศูนย์แปด สองสี่สี่ศูนย์ห้าหกเจ็ดสองแปดแปด ศูนย์สี่สองศูนย์อ้าวสี่ศูนย์นี่ถ้าเพราะว่าพ่อบ่ให้กลับเนาะเพราะว่าพ่อมัน
ครับมัน มันต้องกลับเพราะมันอยู่ในโลกมันเลยในสูตรของมันครับมันกลับมันเองมันมันกลับในตัว
อ่ามันมีมันมีตัวกลับเป็นบางตัวเนาะ ครับ มีตัวกลับเป็นบางตัว
ครับ
นะครับ
เป็นสี่แปดเนี่ยกลับศูนย์แปดเนี่ยกลับสี่ศูนย์ก็กลับตัวเอง
อ่าเอฟ ซี หลายคนที่ว่า
ครับ
เอาลงกันพ่อ
อ่ะ
เอฟ ซี หลายคนที่ว่าโอ้ยเยอะตัวเนาะอันนี้ให้เบิ้งให้พี่น้องไปเลือกเอานะ
ครับ อืมเยอะให้เบิ้งเฉยๆครับ
อืม
ครับให้พี่น้องไปเลือกเอาส่วน
ชอบก็ซื้อซื้อไม่ขาดทุนครับถ้าซื้อชุดแบบนี้
ครับ ครับ
ชุดเต็มอ่ะเนาะ
ครับชุดเต็มไม่ขาดทุน
อืม มันมันมีกลับอยู่ในตัวมันอยู่แล้ว
กลับในตัวครับนี่กลับในตัวหมดเลย
ครับ ตัวไม่กลับก็มีนะครับ
ครับ อืมครับตัวไม่กลับก็มีเลขกลับไว้หมด
ครับ เอาพี่น้องถ้าแคปไปเบิ้งไปวิเคราะห์เอาเองก็ได้เนาะ อ่า ส่วน ส่วนพ่อสนองคัดออกมานะครับ
ครับ มาดูเลยเนาะชมไหมครับ
ครับ
อ่าเลขที่คัดออกมาครับ
อ้าว
ในสูตรเดียวกันคัดออกมาให้เห็น
คัดออกมาจากหันแล้วครับ
ครับ
เห็นปะ ชัดอยู่อ่ะ
อืมชัดไหม
มีสามตัวหางหนึ่ง
ครับ
พ่อสนองให้หนึ่งเก้าหก นะครับหนึ่งเก้าหก ส่วนสองตัวก็ดึงออกมาจากยี่สิบสี่ตัวเนาะ ได้สี่แปดศูนย์สี่ศูนย์แปดแล้วก็สี่สี่ เก้าหก ตัววิ่งนี่ครับตัวสำคัญ ไม่เคยหลุดไม่มีหลุดอยู่แล้ว พ่อสนองเน้นไปที่สี่เนาะตัววิ่งเนาะ
ครับ ครับวิ่งเน้นสี่
ส่วน ส่วนสองตัว เน้นไปสี่สี่เอา
ครับ
เอาพี่น้อง จังศูนย์ศูนย์นี่มันมีในชุดยี่สิบสี่ตัวเนาะว่างั้นเนาะ
มีครับ
มันมีโอกาสมาอยู่บ่พ่อ
แม่น
ยี่สิบสี่
ครับ
ตัวนี่ศูนย์ศูนย์กับมีพี่น้อง มันมีเลขเบิ่นอยู่ ศูนย์ศูนย์สี่สี่ มีเลขเบิ่นอยู่
แปดแปด
กับแปดแปด
ครับ เรียกเบิ้ลอยู่สามชุด
ครับ เอาพี่น้อง
เอาแค่นี้เนาะครับเนาะ
เก็บเก็บไปเบิ้งครับ
ครับ
เอฟ ซี เพิ่น
งานเราไหล
นะเอาอยากดูบอบอ
เอฟ ซี เพิ่นโทรหาบ่ล่ะพ่อ
อ่ะ
โทรโทรอยู่ครับโทรมา
ครับเบอร์โทรล่ะเบอร์โทรได้
อ่ะเบอร์เบอร์โทรเดี๋ยวเอา
ขึ้นอีกจักรอบเนี้ยหาเพิ่นได้
อืม
ขึ้นขึ้นเบอร์
เบอร์โทรไหนล่ะเขียนตรงไหนนั่นนั่นนั่น
อ่ะเขียนในบัตรได้ไหม
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อให้เพิ่นเขียนในบัตรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไหมครับแป๊บหนึ่ง
ก็โทรมาบ่อยอยู่
ครับ
อ่ะเขียนเขียนใส่ใบนี่แหละครับ
ปัญหาเพิ่นจะได้
มันติดตัวหน่อยเพราะอะไรบ่เนี่ยเขียน
หาเพิ่นสอบถามความมั่นใจอีกนะเพิ่นเขียนใส่ใบ
นี่ละได้อยู่
เอาเขียนได้อยู่แล้ว
ศูนย์ เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม สี่หกห้า
สี่หกห้า สี่หก ห้า
สองสี่ห้าหก
สองสี่ห้าหก
นี่ โทรสอบถามพ่อสนองอีกครั้งหนึ่งเด้อ เอฟซี
อ่ะถ้าถ้าผู้ใด
อืมก็ความมั่นใจเนาะ
อ่ะ อ่ะนั่นก็โทรมาถามครับ
อ่า เบิ่งยี่สิบสี่ตัวบ่ทันอยากโทรมาถามพ่อสนองก็โทรมาได้เนาะ
แม่น
ครับ
มันดูไม่ทันก็โทรมาถามเลย
ครับ เบอร์โทรศูนย์เก้าสาม สี่หกห้า สองสี่ห้าหกนะครับ โทรมาตอนไหนครับพ่อ
โทรมาตอนประมาณห้าโมงถึงสามทุ่มได้ครับเพราะผมที่ไม่ค่อยอยู่บ้าน
อืม ครับ
ห้าโมงถึงสามทุ่มเด้อโทรหาพ่อสนองห้าโมงเช้าหรือห้าโมงแลงครับ
ครับ ห้าโมงแลงครับ
ห้าโมงแลง
โอ้ ห้าโมงเย็นเด้อ
<laughs> ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นห้าโมงเย็น
ครับห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม
ก็ผมจะไม่ค่อยอยู่ไปทำงานทางอื่นนะครับ
ครับ
อืมครับ
ครับเวลาโทรของพ่อสนองคือห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับ
ครับอ่ะ
อ่ะพี่น้องครับ
อ่ะ
โอเค
ผม
พอพอละครับพอ
ครับอ่าครับ
สำหรับแนวทางของพ่อสนอง นะครับ เลขวิ่งนี่ ยังพอผ่านนะครับเนาะ
ครับ
มันบอกครับพ่อสนอง
เลขวิ่งยังไม่ผ่านมีเขาเขาทุก งวดเลยเลขวิ่งนะ
นะครับสำหรับสายวิ่งก็
ครับ
ที่ติดตามของพ่อสนองอยู่ก็
แมน
ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเนาะ
ครับ
งวดนี้เก้า เก้าก็ยังยังอยู่อยู่เนาะ
ครับ
ยังมีเก่าอยู่
เก้ายังอยู่
นั่นในสูตรก็มีคือกัน
เก้ายังอยู่นะครับ
ในสูตรมีหมดแหละ
เก้าก็ยังอยู่นะครับเอฟ
ครับว่าแต่ชอบตัวไหน
ซี อยากได้ชุดยี่สิบสี่ตัวเต็มก็จัดเลย
โทรหาพ่อสนองหรือว่าแคปเอาไว้ดูนะครับ
ครับ ครับอยาก
คลิปนี้ถ่ายให้เบิ่งเต็มๆเลย
อยากได้ชุดยี่สิบสี่ตัวก็มีให้นะ งวดหันเข่านะครับเนาะ
เขาเขาแต่ว่า
เข้าในชุดยี่สิบสี่ตัว
สามหกตรงๆเห็นไหม
ครับ
สามหกตรงๆเลย
สามหกตรงๆแต่ว่าพ่อสนองไม่ได้ดึงตัวนั้นให้เนาะ
ดึงไม่ดึงไม่ถูก ดึงไม่ถูกตัวครับ
ดึงดึงออกมาไม่ถูกแค่นั้นเนาะ
ครับ
งวดมันหันพ่อสนองฟันมาที่
ครับ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ครับเด่นนักสี่ศูนย์
งวดนี้มีมาอีก
งวดนี้ยังมีอีกงวดนี้ยังติด
มันยังเข้าในสูตรอีกอ่ะเอา
ติดสี่ศูนย์กับสี่สี่อีก
ครับ ครับ
งวดนี้ยังติดคือเก่านะครับพี่น้อง
อ่ะ
งวดนี้เราเรามั่นใจนะครับมั่นใจอาจจะมาบนมาล่าง
วันนี้มั่นใจแล้วมันมันเขาซ้ำหมดสองงวดแล้วล่ะ
ฮะ
นี่เขาซ้ำสองงวดแล้วล่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนี่
มาสั่งมาครับพ่อ
ครับมาซ้ำนี่มาซ้ำแบบนี้สองงวดมักที่เขาบนกระล่างพร้อมหมดเลย
โอ้ครับ
ครับ
อ่ะยี่สิบสี่ตัว
มาบนมาล่าง
ครับพอมันเข้ามา
ยี่สิบสี่ตัวแล้วก็
ถ้าทำสูตรเลขซ้ำกันแบบนี้
พ่อสนองคัดให้
อืม
สองใบเด้อนี่สองแผ่นแยกแยกกันอยู่อ๋อ อ่ะนี่พี่น้อง
ได้แล้วนะครับผมชุด ชุดคัดออกมาแล้วก็ชุดยี่สิบสี่ตัวเต็ม นะครับวันนี้เอาให้ ครบหมดเลย
เอาให้ เอาให้ถือใจ เอฟ ซี เลย
ครับเอาให้ถูกใจเลย
อ่าผู้ใดบ่บ่เสียใจพ่อสนองคัดให้กะคัดเอาเองในยี่สิบสี่ตัวเนาะ
ครับ ในยี่สิบสี่ตัว
ครับ
เอาในชุดยี่สิบสี่ตัวเลยนะครับ
อ่ะ
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณพ่อสนองครับ
อ่ะขอบคุณพ่อสนอง
ครับครับ
ขอบคุณ
ครับผม
ผมครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ที่
สวัสดีคร
สละเวลา
ครับอ่า
ับ